พระคาถาโมรปริตร อุเทจยัญจักขุมาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโสตังตังนะมัสสามิหาริสวันนะปทวิปภาสังตายาชคุตาวิหาเลมุทิวาสังเยพัมมนะเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัทวาโมโลจารติเอสนา อเปจยัจจขุนาเอกราชาหาริสวันโนปทวิปภาโสตังตังนามัสสามิหาริสวันนะปทวิปภาสังตายาชคุตาวิหาเลมุลติงเยพัมมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัทวาโมโล วาสมกัปปยี ติ